ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ในวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระแก้วโยม ที่กรุงเทพมหานครก็มากราบ ขอพรไหว้พระนะ ช่วงนี้บรรยากาศก็ดีนิดนึงโยมมีลม นะ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่โยมนะ เดี๋ยวญาติโยมเอ้ยหนูดูศาลา บรรยากาศในช่วงนี้ก็ ญาติโยมคนก็มาจากทั่วทุกสารทิศโยมไม่ว่าจะทางทิศเหนือใต้ออกตก ไม่ว่าจะมาจากทางต่างประเทศนะฮะ โอ้โยมหอยเต็มพระอุโบสถเลยนี่ โอ้ คนมานี่ก็ได้มาพบได้มาเจอได้มาเห็นโยม นะก็นับว่าเป็นบุญเป็นมงคลแก่ชีวิตแล้ว นะโอ้โยมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะโยมเนอะนี่ โนองค์พระแก้วอยู่ข้างในพระอุโบสถโยมนะก็ขอเจริญพร อันนี้อาตมาก็อันนี้เฉยๆโยมนะมันร้อนเนาะ เจริญพรนะโอ้โยมเอ้ยบรรยากาศในมือเนอะโยมพระนามเคยโยมเอ้ย นี่กี่ฮาวัดพระแก้วโยม โอ้วิจิตรการตาอลังการงดงาม อาราเคยก็ละออคลังนะโยมเอ้ยมือตกขี้ลือเนอะหนู แต่มันบ้านไทยมือเกกนองแต่เนอะเตะอ้อยเอิดมือ นี่ปีเคกราว โอ้โยมเอ้ยบรรยากาศลวดลาย งดงามอลังการตระการตา นี่พระแก้วก็นกกระนองโยม นี่ โอ้แต่อ้อยเอิดมือเนอะ โยมเอ้ยนกกระนองประทับอยู่ข้างใน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆละออคลังนะหนู โอ้มันนึกจรอนโยมนู่นข้างนอกก็ น่ะนี่เนอะนามเคย โอ้นู่นโลกครูวิทย์ใจเจ้าฮะโยมนี่ โอ้โยมเอ้ย นี่ให้กี่หาวเมืองหลวงโยม นะ แต่วัดนี้มันเมียนโลแต่เนอะโยมวัดนี้มันเมียนเจ้าวาดเต้ นี่มือนี่ละออคลังนะ เมียนตั้งชาวไทยชาวต่างเจียดโยมปิ้งเลย โอ้โยมเอ้ยโยมเอ้ยละออคลังเลยเต้นี่มือนามเคยเนอะนี่ โอ้บรรยากาศสวยสดงดงาม ในเยอะนะโยมยักษ์เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณ นะ โอ้บรรยากาศ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศข้างนอกหลังจากที่ เรานั้นได้เดิน นะเข้าไปชมบรรยากาศ ภายในโยม โอ้ นี่เขาเรียกว่าศิลปะ วัฒนธรรมความงดงาม ของ โลกโยมที่ไม่มีใครจะ สามารถลอกเลียนแบบได้โยม ไม่มีใครทำตามได้โยมนะนี่ ถือว่าเป็นอะไรที่สวยสดงดงามประณีต ด้วยลักษณะโยมเอ้ยนะหนู โอ้โห นี่ ดูไปทางนี้นะโยมเนอะนี่มีทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ ได้มาเที่ยวชมบรรยากาศวันนี้คนเยอะมากโยม นี่ ก็จะเป็นบริเวณรอบนอกโยมนะ ก็ชาวต่างชาติก็มาเยอะโยมเอ้ยนะนี่เด้อบรรยากาศ บริเวณรอบๆโยม นี่โอ้โยมสะพานสวยงามโยมตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้โยมนี่ โอ้ดูมีน้ำพุสวยสดงดงามนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกโยมนะ เป็นเสาหินอ่อน โอ้สวยงามมากโยม ส่วนมากก็มีชาวต่างชาติเข้ามาเยอะเป็นจตุรมุขโยมนะสีหน้า นี่ โอ้ สวยสดงดงามยิ่งใหญ่อลังการ งามตา สุดยอดมากเลยโยมเอ้ยนะ ขอความสุขความสวัสดีจงเจริญมีแด่ญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้ อาตมาภาพจะได้นำพาญาติโยมนำมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระพุทธชินราชณ วัดเบญจมมหาบพิตรโยมกรุงเทพมหานคร ญาติโยมท่านใดนะที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ ก็ให้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานปรารถนาเอา นะให้สมหวังดังความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้เงินไหลมากองคิดทองให้ทองไหลมาหา น่าจะทำการค้าการขายสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จเสร็จสิ้นสมหวังดังมุ่งมั่นปรารถนาโยม โอ้ พระอุโบสถสวยสดงดงามโยมดูเนอะนี่ตระการตาวิจิตร นะด้วยลวดลายลายไทยโยมนะ ดูเข้ามองขึ้นไปข้างบนโยมเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ นะเห็นก็เป็นบุญตา ได้มาก็เป็นบุญใจ โอ้โยมเอ้ยนะไม่ใช่ธรรมดานะโยมเนอะนะเป็นอุโบสถหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะก็น่าจะมีแห่งเดียวละมั้งโยมนะอันนี้อาตมาก็ไม่แน่ใจก็ต้องขออภัยญาติโยมด้วยเด้อ ก็เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้มีความสุขความเจริญเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมทุกคนเด้อเจริญพร นิยม หุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง โคสิตารามวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดเทวกุญชร จะได้นำมาพบ ได้มาเจอให้เห็นก็เป็นบุญตา ได้เจรจาก็เป็นบุญปาก อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะที่ได้ เห็นนะโอ้โยมเอ้ยนะ เหมือน รูปจริงมากๆโยม นี่หลวงพ่อเงินหลวงปู่ทวดโยมทางนี้ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โยมดูโยมเอ้ยเหมือนรูปจริงๆเลยนี่หลวงปู่แหวนโยม วัดดอยแม่ปังเชียงใหม่ หลวงปู่แหวนหลวงพ่อทันคล้ายมาจากภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราชโยมนี่ ทางนี้หลวงปู่เทศ นี่หลวงพ่อพุทธทาส วัดรางตระพังจิกจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุหลวงพ่อเกษมเขมโก ลำปางหลวงปู่ฟั่น จังหวัดสกลนคร หลวงปู่มั่นโยม จังหวัดสกลนคร อันนี้ก็เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า โยมนำมาพบกดไลค์กดแชร์ ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ หลวงพ่อเปิ้ล หลวงปู่สด วัดปากน้ำโยม นี่องค์หลวงพ่อ โยม หลวงพ่อชาวัดหนองป่าพง หลวงปู่โต๊ะ นะโยมนะนี่พามาชมโอ้ หลวงพ่อเจ้าคุณนอน วัดเทพศิรินทรา หลวงพ่อปาน หลวงพ่อพระครูบาศรีวิชัย จากลำปาง แล้วก็หลวงพ่อคูณโยมพระเทพวิทยาคม เหมือนมากๆเลยโยมเอ้ยนี่เด้อนี่ ขอบารมีหลวงปู่จงปกปักรักษาคุ้มครองญาติโยมทุกคนทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมหวังดังความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้เงินไหลมากองคิดทองให้ทองไหลมาหา จะขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ไปที่ไหนก็ให้ปลอดภัยทุกคนทุกท่านเทอญ เข้ารมด้วยกัน ฮะเข้ารมด้วยกัน
ไม่ใช่องค์ที่ไม่ได้ถ่ายรูป ว่ากันเถอะ นี่สาวๆไหนอ่ะ
โยมเอ้ยมาเด้อนี่ ตบชวาเป่งเลยโยม นี่ผักโป่งนี่ค่อยดิลอยตะปองตะปองเป่ง โอ้จะเปียตูกนี่ ไม่ธรรมดาแต่เนอะนี่ โอ้โห โยมเอ้ยนี่ผักตบชวานี่ผักโป่งนี่สระเยิงโยม เป่งเลยนี่ โอ้เมืองกองก็มีผักตบชวาเด็กเนี่ยนี่ หลังที่เราได้ ขึ้นธรรมาสน์ ฝึก อบรมธรรมเพรี นะได้เป็นการสอบเสร็จแล้วโยมนะตอนนี้บรรยากาศ ที่วัดเด้อนี่โอ้โห มีทั้งตึกมีทั้งอะไรสวยสวยงามมากเลยนะ โอ้ รอครั้งนะโยมท่านี้ก็มีเรือด้วยติดแม่น้ำเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเนอะนี่ โอ้ เมื่อตูเกลอนะโยมเอ้ยสีชมพูวันแววเทนู โอ้บรรยากาศดีมากเลย <laughs> แต่ร้อนนิดนึงโยม เจ็ดท่าน
ของมาให้ เริ่มมาเยี่ยมหลวงพี่แล้ว เดี๋ยวก็มาท่าน เดี๋ยวท่านเทศไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มา หลวงพี่จะเอาอะไรล่ะครับ ไมโครเวฟก็มี ตู้เย็นก็มี เดี๋ยวผ้าอาบน้ำฝนก็มา นี่เข้าพรรษาเนี่ยท่าน เดี๋ยวมาหมดละท่าน ร้านไตรผ้าไหนดีๆ เดี๋ยวเขาไปสืบมาว่าท่านใช้ไตรขนาดไหน เดี๋ยวมาท่าน นี่ยกของมาให้ ไม่พอใจยกของฉันกลับ ข้อนี้ระวังนะท่านนะ เดี๋ยวก็ไม่พอใจ นี่โน้ตบุ๊กนี่ก็ฉันซื้อ ย่ามนี่ก็ฉันถวาย รองเท้านี่ก็ฉันซื้อ ไม่พอใจยกของกลับ สี่ยกความลับมาประจาน
สาม
องค์นี้เป็นอย่างนั้น องค์นั้นเป็นอย่างนั้นองค์นี้เป็นอย่างนี้
สามยกของครับ
องค์นี้เป็นอย่างนั้น ห้ามปากคนห้ามไม่ได้หรอกพี่ แต่เราห้ามพฤติกรรมเราได้ ของของเขาเขาพูดไปเรื่อยท่าน เขาพูดได้ ข้อที่ห้าอันตรายมาก นอกจากยกความลับมาเป็นจาน เดี๋ยวก็ยกกองทัพสื่อมาหน้าโบสถ์ อันตรายมาก หลวงพี่ต้องเป็นนักเทศน์ที่ไร้ตัวตนท่าน ไม่ต้องดังที่สุด เป็นกลางๆอย่างไงให้ประสบความสำเร็จ ถ้าหลวงพี่จะหวังดังที่สุด หลวงพี่ต้องประคองใจว่า หลวงพี่จะเจอทฤษฎี4ดอ 1 เด่น 2 ดี 3 ดัง 4 โดนด่า ถ้าหลวงพี่ดีเด่นดังเดี๋ยวก็โดนด่า แต่ถ้าหลวงพี่ประคองใจรักษาศรัทธาไว้ พอดีพองาม นักเทศมีหลักใจประการหนึ่ง ถ้าหลวงพี่ผูกใจตัวเองอยู่ หลวงพี่จะมีความสุข งานที่เขามีความสุข ถ้าเขาไม่นิมนต์อย่าไป แต่งานที่เขามีความทุกข์ เขาไม่นิมนต์ก็ควรไป ถ้าหลวงพี่จะไปงานนั้นงานนี้งานนั้นงานนี้ ดูด้วยว่าเขานิมนต์หลวงพี่หรือเปล่า ผมนี่เขานิมนต์หลายงาน แต่บางครั้งบางทีผมก็กราบเรียนกองงานเลขาหลวงพ่อแต่ละรูปด้วยความเมตตาว่า
เนี่ยอะไรเกี่ยว น้ำเทกแรงมาก ทางกลับวัดอ๋อในรถเปลี่ยนอะไรเยอะเลย
มา นิยมนะบรรยากาศอันนี้ก็เรียกว่าตึกไอคอนสยาม โอ้ เป็นตึกที่ใหญ่แล้วก็สูงที่สุด ในประเทศไทยน่าจะสูงพอมั้งเนาะ
ครับ
แต่ใหญ่อันนี้ไม่แน่ใจโยมนะเขาบอกว่าห้องเช่านี่ก็น่าจะเป็นห้องละ80 ล้านโอ้โหน่าจะเต็มทุกห้องแล้วมั้งนี่ บรรยากาศในตอนช่วงเย็นๆของวันนี้ เดินทางกลับวัด โอ้ โอ้คนเต็มเลยหนูเห็นไหม เขาไปชมบรรยากาศวะเป็นห้างบ่หรอพี่นี่
เป็น
โอ้โห
มีทุกอย่างเลยที่เป็นแบรนด์เนม
มีทุกอย่าง
อย่าง
โอ้
iPhone Store ก็มี
สวยงามมากเลยบรรยากาศ โอ้ กระแสน้ำโยมเอ้ย อันนี้ตึกไอคอนสยาม
ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะ
อันนี้จะพามาชมตึกไอคอนสยามนะโยมเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้โอ้ ดูความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ตระการตา แล้วก็อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้ โอ้ใหญ่มากๆเลย นะข้างบนนี่ก็เป็นอะไรล่ะพี่ข้างบนนั้น เอาไว้ให้ชมบรรยากาศใช่ไหมหนู
ครับ
ก็จะเป็นดินเนอร์หรือเป็นอะไร โอ้โห
นี่เราตึกไอคอนตึกแมกโนเลียที่สองอันตึกเฟด
ตึกเฟสอ๋อเป็นตึกคู่
ครับ
อ๋อทางโน้นไอคอนสยามใช่ไหมนี่
ครับ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้สองตึกนี่ก็เป็นตึกใหม่
อ๋อเป็นไอคอนสยาม
สองตึกนี้เป็นห้าง นี่เป็นห้าง
โอ้ยตอนเย็นในน้ำขึ้นหรือน้ำลงนี่
ไม่รู้น้ำทะเลหนุนมั้งไหลคืนนะ
โอ้นี่เรืออะไรนี่
เรือล่องเหรอพี่เรือ
โยมเอ้ย เรือล่อง
ครับ
เหมือนเรือมาจากปากเต้ยเลยลงบิว สวยมากเลยนี่
สายลาว
เนาะเท่เลยนี่
นี่ก็เหมือนเรือไทยเนาะ
ฮะ อันนั้นเรือไทย
ครับ
อันนี้เรือจีนมั้งนี่
เออ ออกไปจีนญี่ปุ่นเนาะ
เจียนตลับตะลอยนี่เจ๊ โอ้ โยมเอ้ยมวนกระแสน้ำนะอู้ โอ้ เบอร์เดอร์นี่ อันนี้เขาวิ่งฝั่งนี้ฝั่งเดียวใช่ไหม
ครับ
อ๋อ โอ้ ว้าว บรรยากาศสวยงามมาก นี่ เคยมองเธอไม่เคยมองใคร
อันนี้วัดเย็นเหรอ
อ่า
ตัวไหนตัวไหน ศาลเจ้า
ไอ้ตรงนี้ตรงข้างหน้านี้เป็นวัดน้อย
หน้า 31นี่อันนี้จะได้ระวังศาลเย็น
นี่ตึกไอคอนสยามนะพี่
นะ
เนี่ย
นี่นะ
ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยคือตึกไอคอนสยาม
ตึกนี่นะ
เนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
ตึกเมกโนเลีย
ว้าวว้าวว้าวคลื่นห่อเลย โอ้ เร็วแรง
แต่ก่อนนะมันเป็นตึกคิงพาวไอตึกอันนั้นนะพี่
เป ลถ้าตึกนี่เวีย อันนี้ครั้งไม่ระวังไหมนะ
ครับ
คลื่นแรงน้ำนิ่งไหลลึก
ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย
โอ้นิยม
ตึกเมกโนเลียตึกของไอคอนสยาม
ขนาด
แต่ก่อนเป็นตึกมหานครตึกที่เป็นฟันหล่อๆนั่นนะ
นั่นน่ะ
อันนั้นแต่ก่อนเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย
อ๋อทุกวันนี้ก็เป็นแล้วใบหยกล่ะ
อันดับสอง
ใบหยกอยู่ตรงไหน
ใบหยกก็อันดับนานแล้ว
ฮะ
ใบหยกก็อันดับนานแล้ว
อ๋อ แต่มันดูมันเตี้ยเนาะมันสูงไงโปนโปนหรือไงเนี่ย
ได้ เนี่ยตึกมหานครที่สูงที่สุด
อ๋อ
มันมีสกายวอล์กให้เดินด้วย
อ๋อ
สกายวอล์กที่สูงที่สุดในประเทศไทย
อันไหน
เนี่ยตึกที่หล่อๆนั่นแหละ
อ๋อกระโหลกนู่นน่ะ
มหานครเดี๋ยวนี้ King Power Take Off แล้ว
เออ น่าโอ้กินเขาไม่ธรรมดาเด้นี่
ครับถ่ายมุมนี้สวยมากเลย
บรรยากาศเก่าๆ แต่ก่อนก็เคยเห็นแต่ตามท่าโยมเอ้ย นะวันนี้คณะก็เดินโมลองลิงนี่เนี่ย
ครับ
ตอนโมพักในวัดประยูนนี่
สวยมาก
วัดประยูนเนี่ยผมก็ขึ้นไปแล้ว โอ้บรรยากาศ <laughs> โยมกัน
ครับ
เออ อันนี้วัดกัลยาไหมน่ะ
ไม่ใช่หรอกพี่ถ้า
โอ้อยู่คนละฝั่งกันโอ้นู่นวัดอรุณ
อันนั้นวัดเครือวังเหรอพี่
ว่าอรุณที่เราไปเมื่อเที่ยง โอ้ อ๋อตระกิโจตรา อ๋อนี่วัดอะไรบ้าง
อันนี้วัดระฆังเหรอพี่
อ๋อวัดระฆังโคสิตาราม บรรยากาศ
สยันโต
วัดสมเด็จพระพุทธจารย์โต
ครับ
เนี่ยนี่ได้บัตรพิเศษครับนะบัตรพิเศษได้ยืน
บัตรยืนนะพิเศษครับ
บัตรยืนนะโยมนะบัตรพิเศษนะถ้าใคร
ครับ อยู่ไหนนะ แต่ก่อนเคยเป็น อ๋อ มารับบาตรตั้งแต่เด็ก วันอาทิตย์
บ้านนี่สะพานอะไรหรือเปล่า
มันเป็น
รามเก้าเหรอ
เลน
อะไรบ้าง
แล้วตอนนี้อยู่ไหน อยู่วัดเป็น วัดเป็น อ๋ออยู่ วัดเป็นจะ
โอ้นี่โยมเอ้ย มันนี่เจริญครั้งนะ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่กันที่ท้องสนามหลวงโยม แล้วก็ได้นำพาญาติโยมมาชมตุ๊กตาโยม นะอันนี้ไม่ได้มาเที่ยวโยมเอ้ยก็มาอบรมนะก็เลยได้แวะมาชมแล้วก็มาหาน้องเนนที่อยู่วัดมหาธาตุโยม นะได้มาหาน้องเนนอยู่วัดมหาธาตุแล้วก็ได้แวะมาถ่ายรูปให้ญาติโยมได้ดูได้ชมโยมเอ้ยคนก็นะจากทั่วทุกทิศนะได้มา เดินทางมาถ่ายรูปโยมเอ้ยท้องสนามหลวงตรงนี้นะก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเด้อโอ้โหบรรยากาศโยมเอ้ยนี่ ท้องพระสนามหลวง โอ้คนต่างมาถ่ายรูป กันเยอะแยะมากมายบาง มือตึกเสริมมุกนานะนี่ โยมเอ้ยเจริญครั้งนี่ โอ้โห กนองมึงเกาะนะโยมเนอะลูกสระกราวมมึงเกาะ ยีโน เมื่อกี้ตาซาซา ระบางนี่เลื่องๆแต่เองโยมเอ้ย โอ้ บรรยากาศท้องสนามหลวง ในตุ๊กตาโยม ที่ก็มาถ่ายรูปบรรยากาศตอนเตร ช่วงเย็นๆโอ้ ตรายหรือเปล่า โอ้โหโยมเอ้ย รามเกียรติ์ รามเกียรติ์ forward
เขียนไว้ตั้งแต่ปี 2473
โอ้โห เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะ โอ้โหบอกใช่ไหม
อลังการเนาะตรงนี้
ขนาดนี้ตึกปีเดียววะเนาะ ถ้าซีทำไมมันถ่ายรูปไปมันขึ้นดีจังอะ ฮัลโหลบอก ไม่ถ่ายรูปตัวไปเรื่องละออหรอ
เราไปไม่ได้เลย
ก็มีคำเตือน ฝนตกโยม โอ้ มีบรรยากาศ สวยงาม อลังการยิ่งใหญ่มาก นี่พามาชม จิตรกรรมฝาผนังของช่างหลวงโยมนะ โอ้โหสวยงามมากโยมเอ้ยนะ อลังการ นะนี่ก็เป็นวิหารคดหรือว่ากำแพงวัดพระแก้วโยม โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันโยมว่าจะได้ นำมาพบมาเจอ นำมาเห็นเพราะว่า เรียกว่าตื่นตาตื่นใจโยม สวยงาม นะเป็นอะไรที่ นะเรา ได้ศึกษาเรียนรู้นะก็เป็นภาพประวัติ นะเกี่ยวกับวัดพระแก้วโยม มีต้นหมากรากไม้ โอ้โหโยมดูนาบันนี่ เหมือนของจริงมากโยมเอ้ยนะใครไม่รู้นี่นึกว่าเป็นของแท้โยมเวลาถ่ายรูปโยมดูสินะเหมือนของแท้เลยโยมนะอันนี้เป็นแค่เพียงรูปวาดนะโยม นี่ก็จะเป็นราชรถโยม โอ้ โยมเอ้ยโยม อะไรจะสวยขนาดนี้โยมเอ้ยนี่ ดูนะโยมนะนี่ โอ้ที่กรุงเทพนี่เลยโยมเอ้ย โอ้ ฝนตกอีกแล้วโยม
เพราะว่ามันอยู่ใต้เรือสำเภาที่เป็นเรือเขาเรียกว่าห้องอับเฉา พออันนี้ไปไว้ข้างล่างผมคิดว่าโดยชื่อที่มันไม่เป็นมงคลหนึ่ง
เออ เป็นไง
แล้วก็ด้วยที่ อาจจะยังไงไม่รู้อะของมันมีเยอะอยู่แล้วอาจจะมาตั้งตรงนี้
เอามาฝังเอาไว้ก่อนเนาะ
แต่พอทิ้งไปนานๆมันเป็นของเก่านะ
ใช่
เป็นของมีค่าไปแล้ว
พูดเจอเยอะมากเลยใช่ไหม
ครับเยอะมากที่เป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่ง
เป็นร้อยๆมั้งนี่
เป็นร้อยๆเนี่ยตามที่เราเห็นเนี่ย
โอ้ของเก่าหมดเลยใช่ไหม
วางเรียงรายของเก่า
ไม่ใช่เขาเกะใหม่ป่ะ
คือตอนนั้นก็เป็นของใหม่แหละแต่มาถึงยุคเรามันก็เป็นของเก่าไปโดยปริยาย
ว่าบาทร้อยกว่าปีโอ้
โดยอายุเนาะ เก่าโดยอายุโดยกาลเวลา
ครับ
ใหม่วันนี้อีกปีก็เก่าแล้ว
ใช่แต่ดูสวยมากเลยนะ
ครับ
มัน